ขอบอกบุญหนุนสถิต ลูกนิมิตคือเครื่องหมาย
ขอเชิญเที่ยวงานบุญมหากุศลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดประชุมสงฆ์ ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ระหว่าง 28 ธันวาคม 2559 ถึง 5 มกราคม 2560 วันที่ 28 ธันวาคม เวลา 9 นาฬิกา นายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ประธานเปิดงาน ปิดทองเป็นปฐมฤกษ์ เริ่มงาน วันที่ 6 มกราคม 2560 เวลา 9 นาฬิกา พิธีตัดหวายลูกนิมิต ตลอดงาน พบกับวงดนตรีลูกทุ่งชั้นนำ 28 ธันวาคม ทศพล หิมพานต์
ขอเตือนใจนิด สักใจหน่อย ฟังแล้วอย่าน้อยใจเลยนะ
29 ธันวาคม เกษมคมสัน 30 ธันวาคม เสรีรุ่งสว่าง 31 ธันวาคม พรศักดิ์ส่องแสง 1 มกราคม ดำรงวงศ์ทอง 2 มกราคม นิกนิรนาม 3 มกราคม สุขสันต์วันสว่าง 4 มกราคม ออสโฟเอส และ 5 มกราคม คืนสุดท้าย พบหนุ่มนาเสียงเด็ด สอนเพชร สอนสุพรรณ
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท
มหรสพอื่นๆ ฉลองสมโภชฟรี คาราวานสินค้าราคาถูก สวนสนุกชุดใหญ่เต็มงาน โอกาสนี้ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ลูกนิมิต มีดตัดหวาย โรงทาน กองบุญ กองกุศลต่างๆ รับสมัครบวชนาคหมู่ ติดต่อสอบถามได้ตั้งแต่บัดนี้ที่ผู้ใหญ่เอ 086 547 3568 และลุงสุข 084 720 7599 จองร้านค้า 9 พฤศจิกายน เป็นต้นไป สอบถาม 088 949 4152 และ 083 696 9974 โดยมีพระราชปริยัติเมธี เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี และพระเทพสุวรรณโมลี เป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์ ว่าที่ร้อยตรีสุพิพัฒน์ จองพานิช ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายฆราวาส พระครูพิสารสังฆโสภณ เจ้าอาวาส ประธานจัดงาน คณะสงฆ์ ข้าราชการทุกระดับ องค์กรปกครองส่วนท้องที่ ท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการ ชาวบ้านปากน้ำ ร่วมกันจัดงาน อย่าลืมเที่ยวงานบุญให้สนุกสุขใจ ได้กุศล เที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดประชุมสงฆ์ ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี 28 ธันวาคม 2559 ถึง 5 มกราคม 2560 วัดติดบึงฉวาก หนทางสะดวกสบาย ปลอดภัย มาได้ทั่วทิศ
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนา